ก็สวัสดีครับทุกท่านนี่ผมจะมาเล่น RoV นะ ครับ เอานี้เดี๋ยว EP หน้านะถ้าผมตายหนึ่งตัวผมกินอาหารหมาให้คนดูเลย EP หน้านะ ถ้าผมตายหนึ่งตัว EP หน้าผมกินอาหารหมาให้คนดูเลยนะครับ ซีเรียลนะครับซีเรียลอาหารเช้าครับ หนูไปขโมยหมาข้างเดี๋ยวผมไปขโมยหมาบ้านผมมาแดกดีกว่าถ้าผมตายหนึ่งตัวนะ EP หน้า10ตัวก็10คำนะครับ ผมกินแล้วคนดูเลยนะ เดี๋ยวพีนี้ผมจะมาเล่น ตัวละครไม่ดิผมจะมาลงแรงนะทุกคน นะครับ EP นี้ไปดูกันว่า จะเป็นยังไงใครก็ไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคมา ใหญ่กล้องครับโอเค ปรับกล้องให้มันประมาณนี้ โอเคมาครับ เข้ามาต่อ เดี๋ยว EP หน้าถ้าเกิดผมแพ้ผมกินอาหารหมาคนดูเลยนะ แบบตายหนึ่งตัวกินหนึ่งคำอะไรแบบนี้แต่ผมไม่วันตายแล้วผมเก่งนะครับทุกคนผมบอกแค่นั้นแหละ ผมเก่งนะครับไม่วันตายหรอก ผมบอกแค่นั้นแหละทุกคน แม่ง ผมไม่เล่นป่าแหละ ไอ้มาผมชอบมาอัดคลิปกระตุกตลอดนะ EP หน้าผม EP ต่อไปผมจะเอาสีมาเขียนตาเต็งนะครับถ้าเกิดผมแพ้นะ เฮ้ยถ้าผมตายหนึ่งตัวผมเอาสีมาเขียนตาเองเลย พี่นะผมกินให้ดูนะ เขากูไม่กล้า ใช่ไหมครับคุณต่อ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
เขาไม่รู้นะครับเขานอนเล่นอยู่ครับ โอเค จะแบนมูราด ตัวน่ารำคาญนะตัวนี้โอ้โหผมโคตรไม่ชอบเลยแม่งโคตรน่ารำคาญทุกคนแม่ง โอ้ตอนนี้โคตรน่ารำคาญทุกคน มูราดผมเจอแล้วผมแบบไม่ชอบ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
น่ารำคาญชิบหายเลยแม่ง เดี๋ยวถ้า EP หน้า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ผมตายหนึ่งตัวผมกินอาหารหมาให้ดูเลยอ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมขอไปหาอาหารหมามาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อนมด้วยทุกคนจะเอานมอะไรนมชมพู น
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มจืดนมมันนะนม
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
เลือกตัวละครกันดีกว่า มันจะมาเล่นลิงนะ ทุกคนจะเอานมเลยอะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ทุกคนอะจะเอานมอะไร มันมีนมช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอเคผมตั้งกล้องไกลทุกคนนะครับ มันมีนมช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลต นมจืดนะครับ นมจืด สตรอเบอรี่ กล้วยหอมนะครับ มี อะไรอีกวะนมชมพูมีประมาณ5รสนะครับ ไอ้คนเอารสอะไรแบบ บอกมาเลยนะ
โอ้โห เธอเขาให้มึงกินนมมึงดูดนมเหรอ
เหลืออีก 10 วินาที
โหผมบอกเลยผมตึงที่สุดละไม่เคยผมไม่วันตายหรอกผมบอกแค่นั้นแหละผมเล่นให้ดูก่อนนะ วันนี้ผมบอกเลยผมไม่วันตายผมบอกแค่นั้นแหละ เนี่ยผมเล่นลิงแบบ เก่งสุดแล้ว ใน ทวีปอเมริกาผมบอกแค่นั้นแหละ ลิงผมนี่สั่งซื้อมาจากอเมริกานะครับผมบอกแค่นั้นแหละ โหฝั่งเขามีบัส กูตายแน่ๆแม่งบอกแค่นั้นกูตายนะครับ แต่ฝั่งเราซาต้าก็เก่งนะซาต้าฝั่งเราครับมีติดเม็ดคงเม็ดเขียวด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดมา ลิงก็ไม่ฟาร์มก่อน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ลิงต้องไปฟาร์มก่อนนะผมแค่นั้นแหละ เอาวันนี้ กระตุกไม่กระตุกไม่รู้นะ ไม่รู้
ไปลูกหนีไป โอ้บนสองตัว
ผมจะมาฟาร์มก่อนนะ ยอดสุดยอด
สามตัวเฮ้ย อันนั้นก็มี
เอาเร็วมากนะ จะเร็วมาละ อยู่รายแรกนะครับมันไม่ออกมาว่ะผมรอมันออกมาก่อนนะ
ไม่
ดาวกระจายปีศาจ
ออกมาแล้วมันตายนะมันตายนะ เออมันตายมันตายละ แล้วโอเคมา บินไหมเออซาต้า บินไหม ตายนะครับหนึ่งตัว
Defeated an enemy.
แตกหนึ่งสวยไม่สวย โคตรโหดโคตรโหดมากเลย กลับบ้านก่อนนะเออ
โอ้ก็ช่วยหมดยังหมด
มานาจะหมดแล้วเสียดายวะ มานาผมจะหมดวะเมื่อกี้โอ้โห ผมมีมานาผมมาช่วยบนแล้วผมบอกแค่นั้นแหละเออ
An ally has been defeated.
ผมไม่ได้โม้นะ ไอ้เหี้ยกล้องกูเป็นอะไรน่ะ
An ally has been defeated.
ขยับไปขยับมานั่นแหละแม่ง
An enemy has been defeated.
โดนใครฆ่าจักอะ โดนใครฆ่า
An ally has been defeated.
บัตรแม่งห้าวะ ไอ้เหี้ยเป็นอะไรวะ สวย สวยเหี้ยอะไรกูยังไม่รู้น่ะ สวยอะไรวะกูยังไม่รู้เลย เฮ้ย
An ally has been defeated.
มาจากไหนเนี่ย
ตายเอง
ผมคนแม่งมาจากไหนไม่รู้อ่ะโหมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงกันเลยแม่ง มาจากไหนไม่รู้อ่ะแม่งเอ้ย แบบ มาจากไหนวะเออเมื่อกี้ผมไม่รู้จริงๆนะ อะไรบออะไรบอ อะไรบอฆ่าอะไรบอไอ้ห่าน่ะ หัวเขียวๆน่ะ มาแล้วครับ หลบเก่งไอ้เหี้ยน่ะ
โอ้โดน
An ally has been defeated.
เอา เอ้า ตายนะครับตาย
An enemy.
โอ้ถอยถอย
โคตรสวยโคตรตึงอ่ะเออ ตีป้อมนะตีป้อมนะ ตีป้อมนะครับตีป้อมเลย ตีป้อมเลย สวยเรียบร้อย
Has destroyed a tower.
เข้าไปโดนจับแน่ผมว่า บอกเลยว่า โอ้เชี่ยเอ้ยแม่งรุมกูแม่งโอ้โหแม่งไอ้สัตว์
Enemy double
โอ้แม่งรุมผมมาทุกคน
โอ้ยร้อยตัว
An ally
แม่งรุมกูอะแม่งเอ้ยไอ้สัตว์ โอ้แม่งไอ้สัตว์รุมกูเหรอไอ้เหี้ย
ผมเดือดเลือด
Your tower
โอ้โหมึงสู้ไม่ได้สักคนเนี่ยอะไรวะ โอ้ดูโอ้โห
Enemy
ตัวอะสี่ตัวแม่ง
Your tower has been destroyed.
กูสู้มันยังไงวะ โอ้ยแม่ง กูยังโดนจับอีกเนาะไอ้ห่า แม่งเอ้ยสัตว์กูยังโดนจับอีกแม่ง กูยังไม่โดนจับอีกแม่งเอ้ยสัตว์
Shut down.
ตีนไม่เข้าเลยว่าหนังคนว่าหนังควายวะสัตว์ตายยากชิบหาย ดวงแข็งนะมึง
An enemy has been defeated.
โอ้ยเอาเทียวแม่งเลย ตายนะร้อย
Defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ไปป้อมป้อม มานาใกล้หมดวะ จะไหวไหมเนี่ยทุกคน
An enemy has been defeated.
เทียวมาเทียวมาเทียวมา แมว แมวได้กันแมวได้กัน ว่าแล้ว โอ้โหถ้ามึงจะแรงขนาดนี้มึงฆ่ากูเถอะแม่งเอ้ย โอ้บัสแม่งแรงเกินนะคน เออแม่งได้ไหมวะ
Your tower has been destroyed.
บัสแม่งโคตรแรงคน nerf นะแม่ง คน nerf นะสัตว์
An enemy has been defeated.
บัสนี่คน nerf นะแม่ง ปล่อยไปไม่ได้ ตาต่อไปกูแบนแล้วไอ้สัตว์ สวยสวย
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวเรา last shot ตึงๆครับ
An ally has been defeated.
เอาบัสบอบัสบอ ไหววะไหววะ สองตัวกันนะสองตัวกันนะ
Enemy double kill.
เบาอ่ะเบาอ่ะ ปิ๊กบ้านดีกว่า สองตัวครับทุกคนไม่น่าไหวนะผมว่า
Your tower has been destroyed.
ฝั่งไม่มีเทียวอีก
เราต้องอยู่ใน
เอาเข้าหลังได้อยู่นะ เอาเข้าหลังได้อยู่
Enemy onslaught.
เข้าหลังได้อยู่
Your tower has been destroyed.
โอ้โหแล้วมึงไม่ตายแม่งเอ้ย ดวงมึงแข็งจังวะไอ้สัตว์ แม่งไอ้สัตว์ดวงมึงนะเฮียแข็งนะ
บัตรใจไหนตี
มึงทำบุญมากี่วัดวะไอ้เฮีย
บัตรตีแล้วเข้าอย่างเดียว ที่ใส่
ดวน
Shut down.
ใส่จอกก่อนอะไม่ได้ตีแห้งอะ
Been destroyed.
มึงเคลียร์คลิปก่อนทีม เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปแม่งไอ้สัตว์ โอ้โหแม่งอะไรวะ
Your tower has been destroyed.
ต้องหาจังหวะดีอะเข้าไปเข้าไป เดือดจะใกล้หมดอะ โอ้โหเฮียแม่งซอยขนาดนี้มึง ไอสัตว์เอ้ย
Ultimate.
โอ้โห
Shut down.
โคตรเชี่ยไอสัตว์เอาดิเอาดิ
An enemy has been defeated.
แม่ง มึงซอยได้หาวะไอสัตว์เทวนัท ตัวมึงไม่ได้กูไม่ได้กลัวเชี่ยอะไรตัวมึงนะไอสัตว์ เล่นแล้วเห็นแก่ตัวชิบหายอ่ะ
Enemy has been defeated.
โอ้โหแม่งโคตรแรงมึงดูมึงดูโคตรแรงโคตรแรง จะเอาอะไรไปสู้มันวะแม่ง ต้องเอา dark ก่อนเอา dark โหแม่งทุกคนผมจะเอาไปสู้หนูว่าไอ้บัสน่ะแม่ง แรงชิบหาย
โอ้โห
อยู่ไหนอยู่ไหน
เยี่ยมเยี่ยมโอ้โห
อยู่ไหน
สุดยอดอ่ะ
อยู่ไหน
โอ้โห
An ally.
โอ้โห
โอ้โหเกาะพ่อเกาะแม่มึงไอ้สัส เยอะชิบหาย แม่ง
Enemy triple kill.
เกาะเชี่ยแต่ว่าเยอะจังวะแม่งไอ้สัตว์ดูดิ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ ไม่น่าถึงแรงไอ้สัตว์
ไปดูเลือดเขาหน่อยว่า
กดยอมแพ้เถอะไอ้เหี้ย
Ultimate.
แพ้อยู่แล้วไอ้สัตว์ ปะมึงแปลงร่างไอ้เหี้ยแปลงร่างเลยไอ้สัตว์
Shut down.
เออเคลียร์คลิปก่อน มึงตีคลิปมึงไม่ต้องตีคนไอ้เหี้ย กูเกิดแล้วกูเกิดแล้วไอ้สัตว์กูเกิดแล้วมาแม่ง โอ้ยป้อมแตกหมด
Your tower has been destroyed.
ชนะยากแล้วนะแม่ง จะสู้แม่งยังไงวะ เออตายอยู่ตายอยู่บ้าตายอยู่ โอ้โหแม่งเอ้ยใครฆ่ากูตายวะเมื่อกี้ผมไม่เห็นว่าคนแม่งฆ่าผมตายไม่รู้อะ โอ้โหเอาดิโอ้โหแตกหมดตี้ มีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่ มีโอกาสชนะอยู่นะ เดี๋ยว เขาต้องไปเอาดาร์กเดี๋ยว เราต้องไปเอาดาร์กเออ เพื่อ ทำให้เกมมัน ต้องไปเอาดาร์กครับทุกคนเพื่อทำให้เกมมันไปต่อนะครับ ทำให้เกมมันไปต่อนะเราก็จะเล่นได้ต่อครับทำให้เกมมันได้เปรียบ มันรู้สึกว่าคุณแจกเหรอ ไม่ผมรู้สึกว่าผมแจกเหรอวะเนี่ยตัวแล้วว่าแม่ง นี่โดนบัตรค่าอย่างเดียวเลยสัตว์กล้องกูมันอยู่อะไรตรงนี้น่ะ กล้องผมอยู่อะไรตรงนี้วะ ไหวไหมเอ่ยมันมีเกาะเกิด อยู่ไหนบ้านอะ โอ้โห เชี่ยแรงไอ้สัส
An ally has been defeated.
เขาพ่อเขาแม่อะไรมึงขนาดนั้นไอ้เหี้ยเกาะอะไรวะแม่งโคตรแรงเลยแม่ง โปหรือเปล่าวะ ผมว่าไม่ใช่ละโปคนโปไอ้เหี้ย ฆ่าไม่ตายเลยอ่ะโอ้โหแม่งเอ้ย แพ้แพ้แพ้ โหนโปนโปคนโป แพ้แล้วแพ้แล้วแม่งเอ้ยแบบ
Defeated.
เดี๋ยวคิดไม่ทันนะโหแพ้โหแม่งเอ้ย
จริง
โอ้บัสแม่งโคตรแรงอ่ะโอ้โห ไม่ไหวอ่ะแม่งแรงเกินนะเนี่ย โหแม่งแรงจัด แรงเชี่ยๆนะคนบัสเนี่ย แรงจัดนะเฮียแรงแบบเชี่ยๆบัสนี่แม่งแรงจัดเลยเฮียแรงโคตรๆโหดาวรถเลยโอ้โหแม่ง
ดาวน์โหลดดิ
พอพอพอคนโอ้โหผมไปต้องปิดคลิปแล้วแม่งโอ้โห